ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็ได้ร่วม
นี่นะคะชาวบ้านก็ได้เจอลุงพลแล้วนะคะ
การเดินทางนะคะ เป็นคาราวานเลยนะคะ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ อันนี้ก็รถพ่อเปาแม่ออฟนะคะ ก็บรรทุกสิ่งของไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะแม่สู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะ นี่นะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นที่พักพิงนะคะ เป็นที่พักพิงของอ่าชาวบ้านนะคะผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ก็ คงจะสภาพจิตใจว่าคงไม่ต่างจากเรา
นี่นะคะลุงพลนะคะพี่ นี่ นี่ขณะลุงมา อ่า มาอ่ะน้องมิก นี่นะคะก็
สู้ๆนะครับ
สู้ๆนะคะสู้ๆนะคะ ค่ะนี่นะสู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวเรา ก็ไปต่อนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะก็เป็น นี่นะคะลุงพลก็มา หอบสิ่ง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนี่นะคะ อ่ะ นี่นะคะ
กองอำนวยการนะคะเนาะ
นี่ตรงนี้ก็เป็นกองอำนวยการ นี่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า อันนี้ช่างพง
นี่นะคะ กองอำนวยการนะคะ
สวัสดีเจ้า
อ่ะ
เอาของกันแดงอะก่อน
นี่นะคะก็ไข่นะคะ นี่ค่ะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ จุดนี้นะคะก็
นะคะทุกคนเห็นลุงก็
นี่นะคะก็ อ่ะน้องเมย์ระวังรถน้องเมย์
ต้อนรับนะคะเนาะดีใจ
เมย์น้องเมย์ระวัง
น้องเมย์ระวังรถ
โอ้โห
ค่ะ
คนดีใจมากเลย
ไป อ่ะ
เดี๋ยวเราจะกระจายเป็นจุดนะครับอันนี้จุดแรกที่เราจะลงครับขอบคุณมาก
อ่ะแอดชัยไป นี่นะคะ เราก็จะถือกล้องให้กันนะคะ
เดี๋ยวเราประสานบอกเลยครับ
ปึ๊บ
ตรงนี้เป็น
อ่ะจุดนี้หกกระสอบนะคะ
ข้าวจุดข้าวจุดแรกนะคะหกกระสอบนะคะ
นี่นะคะ
แล้วก็ไข่ไก่สามแผง
นี่นะคะ ไข่ไก่สามแผงนะคะ
น้ำเท่าไหร่ครับ
น้ำ
น้ำน้ำน้ำสามสิบน้ำสามสิบ
อ่ะน้ำสามสิบอ่ะ
เอาลุงจิมลง
ลุงจิมลง
สามสิบน้ำสามสิบ
<laughs>
ลุงจิมลง
อ่ะ นี่นะคะ
พี่ชัย เอาน้ำสามสิบตรงต่อมา
อ่ะ
สามสิบสามสิบนับด้วยเด้อ
ห้า
ไม่อยากใส่เลย
อืม
หายใจไม่ออก
อ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่มันฝุ่นนะน้องมนต์ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะ ฝุ่นเยอะ ป้องกันไว้ก่อน
ไปไป
อืม อ่ะ
สิบ
นี่นะคะอ่ะขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ อ่ะ
สอง
นี่นะคะ
สาม
มัน น้องมนต์ถอยไหมน้องมนต์
เอาไปเอาไปเลย สี่ ห้า
นี่นะคะ ก็มีช่างพงนะคะบ่าวนุนะคะพิรวัน แล้วก็ชัยชัยชาแนลนะคะ ช่วยกันนะคะ อ่ะก็ช่วยกันทุกคนนะคะ เอฟ ซี เพียงแต่ว่าเราอยู่จุดที่ มันถ่ายแบบ ขยายไม่ได้นะคะเนาะ
เจ็ด
เอามาตีเอามาตีเอามาตี
สอง
เอาเลย สองสามสี่โอเค
สาม
อ่ะก็ลงเยอะแยะเลยนะคะ จุดนี้นะคะ
สิบห้า ยี่สิบหก เจ็ด แปด เก้า สามสิบอ่ะน้ำครบสามสิบครับ
อ่ะสามสิบนะคะ อ่ะ อ่ะพอฟื้นนะคะ ปิดท้าย พ่อไหนกล้องพ่ออยู่ไหน ไหนกล้องพ่อ โอ้โอเค อ่ะ เอาลงเลยพ่อ เดี๋ยวตบ เดี๋ยวไปต่ออีก
ข้าวอีกห้าถุง
นี่นะคะ ข้าวข้าวกี่กระสอบบ่าวนุ ลงตรงนี้ข้าวกี่กระสอบคะ
ข้าว หกสอบครับ
ข้าวหกกระสอบนะคะ เอฟ ซี แล้วก็
ก็บอกไปหา
น้ำสามสิบแพ็คนะคะ
มันคนหลาย
แล้วก็ อ่าไข่ไก่สามแผงนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้นะคะ หน่อไม้ของแม่ออฟพ่อเปานะคะ นี่มาด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้อ่ะกำลังต่อนะคะ ก็คือ ชุดนะคะ นี่เดี๋ยว อันนี้เขา อ่ะ นี่นะคะชัยชัยชาแนลอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะ
ครับ เบาๆครับ ครับครับเบาๆครับ
โอเคกำลังลำเลียงถุงอาหารนะคะ นี่อ่ะเดี๋ยวเราจะไป ด้านโน้นนะคะ เราจะ ไปส่องดูนะคะ พี่จันหอมกระเป๋าไอ้นั่นอะไม้อะ ค่ะป้าจันหอม
ข้าวเหลือสองอันเหรอ มาน้ำมาลงแล้วนะลูก เหลือสองอันเหลือสองอัน แล้ว
ไอ้โบ้ไอ้โบ้
เหลือแต่กองกลางตรงนี้ ร้อยร้อยร้อยแปดครอบครัว ร้อยแปดครอบครัว
มะนาวแบ่งมะนาวลงให้กับ คุมอาหารเนี่ย
โอ้ตาไก่
นี่
มีถุงมัน แบ่งแบ่งบางน้ำให้เพิ่น
นี่เป็นจุดแรกเลยนะคะ นี่นะคะร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบครัวเรือนนะคะร้อยห้าสิบครัวเรือนนะคะ อ่ะ นี่นะคะป้าแตนนะคะ
เดี๋ยวรอบต่อไปก็น่าจะเป็นเรานะ เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน ใช่สลับกับเปลี่ยนกันนะคะ
อันนี้อะไร
มะนาวค่ะมะนาวค่ะ
มะนาวแบ่งยังไงไม่ถุงว่าลุงพล
ค่ะ
แบ่งลงให้เพิ่นมองละจุดละ
แบ่งเลยค่ะอาจารย์แบ่งเลยค่ะ
เอาให้เพิ่นเอาถุงมาก็ได้
มีกระสอบเดียวบ่
มีกระสอบเดียว
กระสอบเดียวไปแบ่งเอาแบ่ง
เอาแบ่งออกใส่ถุง
เอาถุงมา
นี่มีถุงนะขอถุงหน่อย
อะไรเอาเอาอะไร
มะนาวค่ะมะนาวแบ่งมะนาวค่ะแบ่งมะนาว
พวกเรา เอามาแต่สวน จะเป็นใช้ตำมะม่วง
นี่นะคะ อ่ะ นี่นะคะเดี๋ยวก็จะมี เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สองนะคะ เอฟ ซี
รถน้ำได้บัตร เราต้องรอเราต้องรออยู่นี่รอรถนำ
รถอยู่ในรถอีกเยอะ
รถอยู่ในรถอีกเยอะ
อ่ะ นี่นะ นี่นะคะเรา นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปจุดที่สอง
เจ็ดสิบสามหรือเจ็ดสิบ ลุงอีกพอร้อยสี่แปดสิบสี่ อ่าสี่สิบเอ็ดเอา แล้ว
นี่นะคะก็ยัง
ไม่น้ำท่วมนะครับไอ้ ว่าสอง ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับเนาะ อ่าคนได้เอาถุงยังชีพเอาน้ำดื่มเอาข้าวสาร มาบริจาคของพวกตาแล้วก็ เอาแจกพ่อแม่พี่น้องชุมชนบ้านสองผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ อ่ามาลุงพลและป้าแตน กับทีมงานเครือข่ายยูทูบเบอร์เนาะครับ เพิ่นตั้งทีมเพิ่นมา ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ เพิ่นอ่าบนบ่ฝาเนาะครับเนาะเพิ่นเห็นอกเห็นใจ เรื่องเข้า
นี่นะคะ ก็เป็นจุดแรกนะคะ ที่เรามาลงนะคะ
ร้อยแพ็คครับ พอนะพ่อเนาะ แบ่งกันกินเนาะเพราะว่าเดี๋ยวก็มาอีก โอเคครับ เชื่อว่าคนไทยต้องมาอีก ครับ ขอบคุณมากครับครับครับ
ครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ
แอดชัย แอดชัยแอดชัยแอดชัย แอดชัย อันนี้นะคะ ก็อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็อ่าได้ดูแล้วนะคะ แอดชัยค่ะจุดนี้น้ำเท่าไหร่ล่ะคะ
หนึ่งร้อยแพ็คครับ
หนึ่งร้อยแพ็คโอ้นี่นะคะ โอเคนะคะ จุดนี้เป็นจุดแรกนะคะต่อไปเราก็จะไปที่จุดที่สองนะคะ
ครับผม
นี่นะคะก็อ่ะ
ต่อไปเพิ่งก็จะได้ไปซอยไอ้ข้าวกล่องวลินเนาะครับเนาะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ